สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่191 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมรบกวนนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่เพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับผมดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบว่าสนใจรายการไหนนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับผมได้นำพระมาแบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมด25รายการนะครับผมจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับแล้วก็ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่25ใน EP นี้นะครับผมใน EP นี้จะมีทั้งหมด25รายการนะครับซึ่งราคานะครับผม EP นี้จะพิเศษนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 400-600 บาทนะครับผมจะไม่เกินนี้นะครับท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถจดเป็นหมายเลขนะครับแล้วก็สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์หรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมท่านใดนะครับผมเช่าบูชารายการใดไปนะครับได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะอย่างนั้นนะครับผมรบกวนรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจก่อนสั่งเช่าบูชาด้วยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลข1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่นะครับจะเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ อ๋อนี่เป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่1นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับ สมเด็จปกโพนะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานแบบนี้นะครับเป็นเลี่ยมเปิดหลังไว้นะครับผมเลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมเปิดหน้าแล้วก็เปิดหลังนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมราคา600บาทนะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับ
รายการถัดมาครับหมายเลข2ครับอันนี้จะเป็นสมเด็จทักลวดนะครับ
ผมเนี่ยนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมอีกทีนึงนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับหรือว่าเลี่ยมเก็บผิวนั่นเองนะครับผมเป็นพระสมเด็จถักลวดนะครับหมายเลข2แบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผม มวลสารเดิมๆนะครับ หมายเลข2นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมได้ที่ LINE แอดนะครับ
รายการถัดมาครับผมหมายเลข3นะครับ
อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผม รายการหมายเลข3นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผม แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินัทโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมราคา500บาทเท่านั้นนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับหมายเลข3นะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมนะครับ
รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับ
หมายเลข4องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา550นะครับผม550บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลข4ครับผมราคา550บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ
รายการถัดมาครับผมอันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะครับผมแต่อันนี้
เป็นพระกรุนะครับ ดูแล้วเหมือนจะเป็นเนื้อชินด้วยนะครับผมนะครับ รายการหมายเลข5นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับผม สำหรับพระกรุรายการที่5นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเพื่อให้พี่ๆนะครับ ได้ดูได้พิจารณากันนะครับผมว่าสนใจอยากเช่านะครับผมรายการไหนนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ หมายเลข5นะครับผมราคาแบ่งปัน500บาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข6นะครับผมหมายเลข6นี่จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมได้มาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับแต่ผมจะขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้รับชมนะครับผมสำหรับหมายเลข6นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับ รายการที่6นะครับผมใน EP นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550บาทเท่านั้นนะครับผม550บาทนะครับ นี่นะครับดูจมูกนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับผม หมายเลขที่6แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550บาทนะครับ550บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสอบถามได้นะครับพี่ๆอยากเช่าบูชาองค์ไหนหรือว่าสนใจองค์ไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข7นะครับอันนี้จะเป็นพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โตนะครับศิวลีหลังยันนะนะครับผมองค์นี้นะครับพร้อมกล่องนะครับผมรายการที่7นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับ400บาทนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมหมายเลขที่7ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผม ศิวลีหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผม ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม รายการหมายเลขที่7ครับผม400บาทนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลข8นะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมเห็นไหมครับ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยด้านหลังจะเป็นแม่ธรณีมวยผมนะครับองค์ที่8นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับสมเด็จปกโพนะครับผมหลังพระแม่ธรณีมวยผมนะครับ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวกันนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับผม หมายเลข8แล้วนะครับผมเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข9นะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม ปี17นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เหรียญส่งน้ำนะครับผมทำบุญปี17นะครับ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม สภาพก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข10นะครับผมองค์นี้จะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับผมปูโต๊ะนะครับ องค์นี้450 บาทนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับ สำหรับหมายเลขที่10นะครับผมเหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมกันน้ำเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำเก็บผิวนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหรือว่าพระสังวราวิมลเถรนะครับ ปี2519นะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นล็อกเก็ตปู่ทิมนะครับผมหมายเลข11นะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับผม องค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันครับสำหรับหมายเลข11นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม550 บาทนะครับผม550 บาทนะครับ สำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังด้านบนจะเป็นพญาครุฑนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระนาคปรกนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเศษจีวรนะครับผมของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับผมปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับหมายเลข12ครับอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อศิลานะครับตะกรุดรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมผิวแบบนี้เลยนะครับผมตะกรุดรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ขออนุญาตลงกล้องนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโค้ดนะครับผมนี่นะครับ7765นะครับผม รวยเฮงนะครับผมนี่นะครับเงินรวยเฮงนะครับ ตะกรุดรุ่นยิ่งมียิ่งรวยหลวงปู่ศิลานะครับผม อันนี้ผมได้มาพร้อมกับใบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นชื่อตะกรุดนะครับผมเนี่ยครับแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่ศิลานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคาถาบูชานะครับผมเนี่ยนะครับ ท่านใดนะครับผมเช่าบูชาไปก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่12นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ตะกรุดหลวงปู่ศิลานะครับ หมายเลข13นะครับผมรายการถัดมาครับ อันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา350 บาทนะครับพี่ๆ350 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่13นะครับผม350นะครับสำหรับปิดตาปลดหนี้ปู่โต๊ะนะครับผม หลังยันนะนะครับพี่ๆรายการที่13นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจหมายเลขใดนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการถัดมาครับหมายเลข14นะครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมพ่อแก้วนะครับผมชลบุรีนะครับพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมนี่นะครับ อันนี้อยู่ในกล่องเก่าๆนะครับผมที่เจ้าของเดิมแกใช้เก็บไว้นะครับหมายเลข14นี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับผมเป็นองค์ลงรักปิดทองด้วยนะครับผม หมายเลข14นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ นี่นะครับผม เนื้อหามวลสารสวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการที่14นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม พ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่นะครับ หมายเลข14ครับผมราคา400 บาทนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่15นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับ เป็นเหรียญปี17นะครับผมหลังยันตรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ท่านใดชอบใจหรือว่าสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับผมปี17นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม หลังยันตรีนะครับอายุครบนะครับผม88 ปีขึ้น8ค่ำเดือน5พ.ศ. 2517นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้ครับผมองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทนะครับเป็นรุ่น4นะครับผมสิทธานอากาศสร้างถวายนะครับ เป็นเหรียญรุ่น4นะครับผมเนื้อทองแดงครับ นี่นะครับผิวก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้ครับผมเป็นเหรียญรุ่นที่4นะครับผมของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ วัด ป่าภูธรพิทักษ์นะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมพ.ศ. 2508นะครับ เป็นเหรียญรุ่น4นะครับผมสร้างถวายนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข17ครับอันนี้จะเป็น พระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับผม อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูเนื้อหามวลสารนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่17นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมพระสมเด็จนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการที่17แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข18ครับจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมนี่นะครับพร้อมกล่องนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับผมปี2517นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลข18แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับผม วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมองค์นี้นะครับปี2517นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมอายุ95ปีนะครับ นี่นะครับผมลองชมกันได้นะครับที่ระลึกนะครับผมสร้างศาลาการเปรียญนะครับ วัดละหารไร่ระยองนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลข18นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่19ครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับผมพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ ผมได้มาพร้อมกันกับองค์หลังเตารีดนะครับผมแต่อันนี้เป็นหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผม500 บาทนะครับสำหรับหมายเลขที่19นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันเลยนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหลังหนังสือนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้ครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่19นะครับถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับองค์ถัดมาครับผมหมายเลข20นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาปูโตะนะครับอยู่ในซองแบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับพร้อมซองแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่20นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาจากซองนะครับผมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่20นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับหมายเลขที่20นี้นะครับผมพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับผม ผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยมากนะครับ สำหรับปิดตาพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับเนื้อปริ้นๆแบบนี้นะครับผม รายการที่21นะครับรายการที่20นะครับผม450นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับขออนุญาตเก็บใส่ซองเดิมนะครับผม รายการถัดมาครับเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเหนือดวง1นะครับหรือว่าเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนั่นเองนะครับผม องค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมภายในราคา500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผม นี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม ตั้งหลวงพ่อนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ ต่อโค้ดนะครับผมเนี่ยนะครับ รุ่นเหนือดวงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับผม ส่วนทรงแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมปี2562นะครับอายุ75ปีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่21นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลข22นะครับผมหมายเลขที่22นี้จะเป็นเหรียญพังประการนะครับผมเหรียญปิดตาพังประการนะครับองค์นี้500 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขที่22นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ พี่ลองดูผิวนะครับผมเดิมๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับผมสวยมากนะครับผมพี่ๆได้ไปแล้วไม่จำเป็นต้องไปนำไปเลี่ยมแล้วนะครับ สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาหรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่22นะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญปิดตาพังพการนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่23ครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ องค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ สำหรับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ มีด้านหลังนะครับผม เป็นรูปหล่อโบราณนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่23นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม รายการถัดมาครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับปีพ.ศ. 2469นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่24นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผม นี่นะครับ ปี2469นะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่25ครับรายการสุดท้ายใน EP นี้ก็จะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับผมคุณแม่บุญเรืองนะครับ นี่ครับผมโต้งบุญเติมนะครับผมเห็นไหมครับพร้อมกล่องนะครับ หมายเลขที่25รายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ พี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวถือว่าสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ พุทโธน้อยนะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับโต้งบุญเติมนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม EP นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาพิเศษเลยนะครับท่านใดสนใจหลากหลายรายการนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามกันได้ที่ LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 090-325-1096 นะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมสามารถแจ้งเบอร์โทรนะครับผมแล้วก็ชื่อที่อยู่พร้อมกับ ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมนั่นเองนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าสนใจรายการไหนนะครับจัดส่งให้ฟรีครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ